เคลียร์พื้นที่พี่น้องเคลียร์พื้นที่เฮ็ดแนวกันไฟครับผม กันไปก่อนเดี๋ยวไฟมามันสิลำบาก หลัง หมู่บ้านครับผมหลังหมู่บ้าน เคลียร์พื้นที่ให้เพิ่น กันไฟไปก่อนมันเกิดไฟไหม้มามันสิยุ่งมันสิยากครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดเส้นเฮ็ดไอ้ร่องไว้ก่อนเดี๋ยวติดติดกับไป กำแพงหมู่บ้านเดี๋ยว ค่อยเคลียร์ครับผม ทำแนวกันไฟครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ทำแนวกันไฟ เดี๋ยว วันนี้เพิ่นสิกลับมาเคลียร์ให้ทีหลัง นำร่องไว้ก่อนครับผม เฮ็ดแนวกันไฟไว้ นี่ก็ถนนใหญ่ครับผม ถนนใหญ่ สี่เลน เอาครับผมเคลียร์ไว้ก่อนนี่เพิ่นเคลียร์ออกให้ เพราะว่า มันสิเกิดปัญหา เกิดปัญหาเวลา ไฟไหม้มันจะลามเข้าหมู่บ้านเดี๋ยว จะเสียหายกัน ยกใหญ่อีก เคลียร์ก่อนครับพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับผม เคลียร์ก่อนครับเคลียร์ นี่ก็ต้นมะนาว ต้นมะนาวครับปลูกไว้ ปลูกไว้นี่มีหน่วยหลงอีกนี่นี่ หลงมาจากไหนบุ แต่ก่อนพื้นที่หม่องนี้เคยเลี้ยงกระต่ายครับผมงูไปกินเบิด ชี้หายเลย ลูกน้ำตาเล็ดเลยลูกไห้เลย เอาผมเป็นหยังครับผม สิ่งที่เสียไปก็คือเสียไป อันนี้ก็คืออัน ให้ ลุงให้ตาให้ป๋าเพิ่นมาเฮ็ดให้ กำลังเคลียร์อยู่ครับ เดี๋ยวสิค่อยเบิ่งจุดให้เพิ่น จุดใดที่ พอเอาไว้ก็เอาไว้อันใด บ่เอาไว้ก็ให้เพิ่นเคลียร์ออก อันนี้ก็เป็นสวนสวนของป้ากับลุง แต่ว่าเพิ่นกลับไปบ้านแล้ว เพิ่นว่าผู้ใดอยากกินก็มาเก็บกินเพิ่นว่า แต่บ่มีไผรดน้ำมันก็สิเหี่ยวตายแล้ว โอ้ต้นมะเขือบักใหญ่นึงเสียดายเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอา แกลลอนมาวางไว้ใส่น้ำไว้ครับ สิให้น้ำมันไหลลงเฮ็ดน้ำหยด ไว้ พ่อแม่พี่น้องได้กินกัน เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับว่าสิเฮ็ดแนวใด วางระบบไปก่อน เบิ่งพื้นที่สวนเพิ่นจักเพิ่นสิกลับมาเมื่อใดอีก นี่กล้วยเพิ่นต้นบักใหญ่หนึ่ง กล้วยเกษตร ตามนั้นแหละครับผม พื้นที่นี่ก็สะอาดอยู่ เดี๋ยวให้ ป๋าเพิ่น เคลียร์ให้ก่อนแถวๆนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิเคลียร์กลับไปพุ่นละ เป็นคลิปบ่ยาวครับคลิปสั้นๆมัน นี่บางส่วนมีต้นขี้หลอกขี้เหล็ก อันนี้ ไว้อยู่ เอาไว้ใช่ไหม ต้นนี้ไว้ก่อนเนาะ
เอาก่อนแล้วกิน
เอาไว้กิน เออเอาไว้แกง
ต้นเนี้ยตาย นะที่
มันเป็นตัดตัดมันโกนเกินไปหรือเปล่า
เออนั่นแหละมันมีใบเลี้ยง
มันไม่มีใบมันต้องเหลือเหลือไว้กิ่งหนึ่ง
เมื่อวันเอาไว้
เพื่อมีใบเลี้ยง
เมื่อวันตัดจนนี่ไม่มีใบเลี้ยงมันก็เลยตายหาเลย
ตายดิเพราะว่ามันมันต้องเหลือไปกิ่งหนึ่ง ถ้า ตัดกิ่งหนึ่งเสร็จเหลือไว้กิ่งหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเหมือนกันนะแก
เออพอมันแตกยอดพอมันแตกยอดเราค่อยตัดอีกกิ่งหนึ่ง
ตัดน้อยไม่ตัดไม่มีเวลานี่
น้อยนา
เริ่มป่งป่งขึ้นมาแล้วเนี่ยที่แรกเมื่อวันเอาอะไรมาใส่ไม่รู้จะตายหาเลยโอ้จะได้มากเลย
โอ้นี่นี่นี่ สุกเลย เออ เอานี่
เอาไว้ก่อนพวกนี้เผื่อได้กินไปหน้า
นี่ เอานี่พี่ใหญ่
เออคิดว่าเอา
กระรอกมันกินแล้วนี่
เออ
นกมันกิน
ในบ้านมันเข้าไม่ถึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเอง
เออไม่ถึงหรอก แต่ก็ไม่แน่ถ้ามา
แนวเอาแนวเนี้ยที่ว่ามือมือมือไม่ถึงอ่ะให้มันใกล้
โอ้ยืนนี่ติด ติด ฮะ
มือไม่ถึงให้ใกล้ใกล้ใกล้ที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวขยับไปโน่นได้ ขยับไปริมโน่นได้เดี๋ยวก็ให้เขายื่น ไอ้ มากวาดให้
เพิ่งออกได้กี่หวีเองทำไมเอาปีออกไวจังวะ
หืม
ทำไมตัดปีออกไวจังวะ
ประวันนั่นแหละเขาตัดปีใบเกิน
ไม่ไม่ตะวันไปยังไม่ตัดเลย
เหรอ ไม่แดงหรือเปล่า
ไม่มียาย
อืม
เออทำไมนี่วะ นี่ในเครือมีเยอะกว่านี้ นี่กล้วย
เออมันสุดแล้ว มันสุดแล้วนะ
กล้วยหินหินนั่นเนี่ย
ฮะ
กล้วยหิน
เรียกกล้วยหินเหรอ
เออ มันที่ว่าลูก
ผมผมคิดว่ากล้วยเกษตรนั่นนั่นคิดว่ากล้วยน้ำว้าเกษตรนั่นเนี่ย
อืมกล้วยหิน
ต้นใหญ่ขนาดนี้
เนี่ยที่มันมาจากไอ้ปทุมอ่ะ
อ๋อ
มันมีอยู่โน่นต้นนึงใช่ไหมที่ปลูกฝั่งโน้นอ่ะอันเดียวกัน
หืม
กล้วยหินเหมือนกัน
ต้นไหน
ใกล้ๆต้นในมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
อ๋อ
เออนั่นแหละมีฟันนั่นแหละอันเดียวกันเลยที่มันมา มาจากปทุม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กล้วยไข่กล้วย
อันนี้กล้วยไข่
กล้วยไข่ ปลูกผักไว้เยอะนี่หว่า กินกับลาบอร่อยนะเนี่ย
อืม ชีป้อง ป้าเอาไปเอาที่ผมมาปลูกแล้วนี่ แล้วก็ไอ้ ผักพาย
อืม
ป้าไปเอาที่ผมมาปลูก
ผักพายก็ดีนะผักไอ้กระจ้องอ่ะ
อืม เออผักกันจองกันแหละทางอีสานเขาเรียกผักพาย
ปลูกแล้วก็ดีนะปลูกใส่กระถางก็ได้
อืม ผมใส่ปลูกใส่ปอกบอกับกะละมังอยู่นั่นน่ะพอได้เก็บกิน
เฮ้ยแกโอ้ยเลี้ยงหน่อเลี้ยง
อันนี้อันนี้
เลี้ยงหน่อไว้เยอะเนี่ยดูต้นมันสวย
อันนี้เล็บมือนาง อันนี้เล็บมือนาง
เนี่ย
เล็บมือนางก็
ไม่เอาหน่อไปเยอะ
เออ
หน่อไปเยอะมันลูกมันเลยเล็ก ทำน้ำต้องใหญ่กว่านี้แล้ว
เปล่า ไอ้เล็บมือนางนี่หลังบ้านน่ะ ว่าจะขยายอยู่ป้าก็ป้าก็เอามาจากหลังบ้านผมเลยนี่
เนี่ย เนี่ยหน่อไปขยายเลยเนี่ย
อืม อืม
ถ้าจะไม่เอาขยายก็ตัดหน่อให้มันให้ลูกมันใหญ่เดี๋ยวก็แตกใหม่
อืม ถ้าตามตามไอ้ไอ้นี่เขาก็ตัดตัดหน่อมันแหละ
อืม
อืม
ไว้หน่อเยอะเกิน
ใบหน่อเยอะ
ยกให้ยายแดงเนี่ยยายแดงจะเอาไงก็แต่
อืม
เออ เออไว้พอได้กินนะ
เดี๋ยวว่าจะเอาแกลลอนมาใส่น้ำแล้วก็ตั้งตั้งตั้งไว้ข้างต้นมะกอเผื่อมีน้ำ นี่ครับ ต้นมะกอลูกสาวเริ่มเจียนแล้วครับผม เริ่มเจียนแล้วบัดนี้ ผมไม่เคลียร์ให้แล้ว เคลียร์ เคลียร์ ลูกขากลับบัด ครับผม นี่ มะเงาะครับผม ลูกสาวปลูกไว้เขาเอามาปลูกตามภาษาเขาไม่ได้ห้ามเขา ให้เขา คิดเองบ่เป็นที่เจ้าของหรอกครับผมเป็นที่หลังบ้าน ปลูกกินไว้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นสิมาตอนไหนก็ยกให้เพิ่นละเพิ่นมาก็ยกให้เพิ่นหมดหมดโลด มันบ่เป็นของเฮามันเป็นของเพิ่น เป็นจังได แต่เฮาก็ ปลูกของไว้กินครับผม ตามภาษาแล้วเนาะ เขียนลงแล้วครับเขียนลงแล้ว เขียนลงหลายแล้วครับผมเป็นพี่น้อง นี่ครับผม เขียนหลายแล้ว แถวริมๆนี่ ริมๆนี่บางบางแผนไว้ว่าสิเอากล้วยมาปลูกครับผม เอากล้วยมาปลูกไว้เป็นกล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางจังซี่นะครับผม เอากล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางมาไว้ ริมๆจังซี่ เพราะว่ามันเป็นดินที่เฮา ขุดมาถมถมถมไว้แล้วเฮาขุดหลุมแล้วก็ปลูกกล้วยนี่ งามครับผมงาม งามคัก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปวางแผนกันอีกที่นึงครับผมให้เพิ่นกวาดก่อน เพราะว่ามัน กันไฟครับผม ปีสองปีค่อยเฮ็ดเทื่อนึง ปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดปีนี้ กกบักนาวนี่ก็ เดี๋ยวก็ได้กินครับผมเดี๋ยวก็ได้กิน เดี๋ยวสิโยงงามันลงลงต่ำๆแล้วก็สิ บ่ให้น้ำมันจักระยะหนึ่งแล้วก็ ค่อย ให้มันใบมันร่วงแล้วก็ให้น้ำมันแล้วก็ออกดอกครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาครับผม คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมฮักกันมัดแก่นฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าฮักไว้ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะโอ้ฮ้อนครับผมนี่ก็เกือบสิบเกือบสิบโมงแล้ว ข้าวบ่ทันได้กินอยู่ข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่มาเบิ่งไอ้ ป๋าเพิ่นไอ้มาอันเคลียร์นี่ให้ครับผม ครับ เคลียร์หลังหลังบ้านกันเฮ็ดแนวกันไฟให้ครับผม อ่าคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ เอาครับผมพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เรียบร้อยหมดแล้ว ต้นกล้วย บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นซัดไปต้นหนึ่ง หน่วยกำลังงาม หน่วยไปไสบุ เข้าป่าไปพุ่นแล้ว เครือมัน หายไปเครือหนึ่ง โอ้เป็นหยังครับผมเฮ็ดไปแล้วก็แล้ว อยู่ไสบุล่ะ อ๋อบ่เป็นหยัง แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วครับผม นี่ล่ะ เตียนหลงเลยแนวกันไฟครับผม แนวกันไฟพี่น้อง แล้วเบิดแล้ว เอาคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมฮักกันมัดกันฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผมฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน